ค่ะมื้อนี้ยำเห็ดค่ะ ยำเห็ดใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่หอมใหญ่หอมซอยเนาะค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ใส่เห็ดออเรนจิแล้วก็เห็ดเห็ดเข็มทองค่ะ ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อย ใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้นเฮ็ดกินแบบชีวิตบ้านๆยำกินเองค่ะยำกินคนเดียวเฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธียำกันเลยเนาะค่ะ สูตรบ่ได้เก่งหรอกค่ะ แต่ว่า เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดกินไปเบิ่งเลยเนาะค่ะ นี่สิยำกุ้ง ใส่ลูกชิ้น แล้วก็ใส่เห็ดค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปนิดนึง กุ้งกุลาดำสีมันสิออกแดงๆเวลาลวกค่ะ เฮ็ดกินผู้เดียวค่ะบ่ได้เฮ็ดหลาย ลวกเห็ดต่อค่ะ บ่ได้กินเห็ดป่าคือเขาเจ้าดอกบ่มีป่าเก็บ แม่นมีป่าเก็บได้ก็บ่ฮู้เก็บดอกว่าเห็ดป่าน่ะเห็ดใดมันกินเป็นเห็ดใดกินบ่เป็นก็บ่ฮู้คือเก่า สมัยก่อนนี่ไปขุดมันนำเขาเจ้าไปแล้วบ่ฮู้ต้นมันคือกันค่ะ อยากไปขุดมันเห็นเขาเจ้าไปอยากไป สมัยอยู่บ้านนอก ไปแล้วคนอื่นเขาขุดกัน เจ้าของได้แต่ยืนเบิ่งค่ะบ่ฮู้จักเคี่ยมันค่ะเคี่ยมันแซงเนาะไปขุดน้ำท่ามน้ำมูลน่ะ คนอื่นเขาได้เจ้าของบ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่ฮู้ต้นมัน น้ำลวกกุ้งนี่เฮาบ่ถิ่มเลยค่ะเฮาสิเอาเห็ดลงลวกจั่งซี้แหละ แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงเลย เพราะว่าสารอาหารมันอยู่ในนี้เนาะสิไปเทถิ่มก็เสียดาย เพราะว่ากุ้งเฮาก็ล้างแล้ว ลูกชิ้นเฮาก็ล้างแล้วเฮาจั่งเอามาต้ม ต้มแล้วเฮาสิไปเทน้ำถิ่มก็เสียดายค่ะ เพราะสารอาหารมันอยู่ในหั้นเนาะ เอาวุ้นเส้นลงวุ้นเส้นอืดก็สิได้น้ำมันก็สิพอดีกับมันแห้ง ค่ะนี่วุ้นเส้นที่เราลวกแล้วแล้วก็เห็ดนะคะ อันนี้คือกุ้งเราจะเอามายำใส่จะเอามาใส่กับเห็ดเนี่ยค่ะยำปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วจะไปทำน้ำยำค่ะ เดี๋ยวลูกชิ้นต้องผ่าก่อน แต่กุ้งนี่ ไม่ผ่าค่ะจะใส่เป็นตัวอย่างเงี้ย ยำกินเองค่ะทำง่ายๆอย่างนี้แหละ ใส่พริกซอยค่ะบ่ใส่พริกตำเพราะว่า เฮ็ดกินคนเดียวเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดกินทั้งบ้านเพราะว่าทั้งบ้านเขากินอย่างอื่นกันสำหรับเฮาเฮาสิกินยำค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดแค่นี้เนาะค่ะ ปรุงง่ายๆค่ะเพราะว่าซุเที่ยนี่ ทุกที่นี่เฮ็ดสิตำพริกแต่ข้าวนี่บ่ตำค่ะอันนี้คือหอมใส่หอม เป็นคนชอบกินผักก็เลยต้องใส่หลายค่ะ เฮ็ดกินเองก็เฮ็ดง่ายๆจั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำยำเราปรุงแล้วใส่พริกซอย เผ็ดอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าส่วนมากยำนี่เราสิใส่พริกขี้หนู ยำทุกอย่างนี่บ้านนี้เวลายำใส่พริกขี้หนูซอยค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวมันก็สิออกสีซีดๆหน่อยแต่จริงๆแล้วมันเผ็ดเผ็ดพริกขี้หนูค่ะ เสียงแหบค่ะเวลาบ่สบายอ่ะ พอค่ำมาตกมาตกเย็นมานี่เสียงสิหายอะค่ะ เวลาเว้าเสียงแหบ มีปัญหาตรงเสียงนี่แก้บ่หาย ยำกินเองก็ประมาณนี้ล่ะค่ะนี่ แต่ก็เผ็ดนะคะ น้ำปรุงนี่เราปรุงแล้วเรียบร้อย ปรุงแล้วเรียบร้อย รสชาติมันก็พอดีแล้ว ถึงจะดูซีดๆแต่ว่าเผ็ดนะคะเผ็ดพริกขี้หนูค่ะ แซ่บค่ะยำกินเอง ใส่เห็ดนำเห็ดเข็มทองใส่วุ้นเส้นน้อยเดียวเพราะว่าบ่ กินแล้วท้องสิบ่อืด เดี๋ยวไปกินกับผักค่ะยำเห็ดใส่วุ้นเส้น ใส่กุ้งแล้วก็ลูกชิ้นเนาะค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะกินยำวุ้นเส้นนำกันมื้อนี้ ส่ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะเว้าไปเสียงสิบ่มีเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ